ท่านลงไปปลุกเสกได้แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วท่านกลับขึ้นเลยบอกว่าอัดไม่เข้าแล้วอ่ะ
โอ้
อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่หลวงปู่สุดปลุกเสกเฉพาะพระชุดนี้นะ
โห ครับ
ท่านบอกว่า
วัดกาหลงเนี่ยนะ
อ่าท่านลงไปปลุกเสกในโบสถ์แล้วบอกว่า
ตะกรุด
ปลุกเสกไม่เข้าแล้ว
โอ้ครับ
ทำการ
อ
คือือันนี้เป็นพิมพ์พระประธานใหญ่ของวัดระฆังไงเนี่ย
ม ครับ ได้มาปีไหนครับ พี่เฮียจุกได้มาปีไหนจำได้ไหม
โอ้ยผมผมผมบอกไม่ถูกแล้วเพราะผมเก็บสะสมมานาน
อ่ะ ยี่สิบห้าปี นี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน โอ้ตัดไม่ตรงกันด้วยเฉียงด้วย บางเฉียบแต่ว่ามีมวลสารหนึบเลยนะเนี่ยมองเห็นจากข้างๆเนี่ยครับ
ครับ ดูดูข้างๆเนี่ยเหมือนมันยุบตัวย่นเข้าหากัน
ครับ อ๋อ
ไอ้นี่แล้วน่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากศึกษาเรื่องพระสมเด็จ เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ของเฮียจุกไว้
ครับ
นะพื้นฐานทั่วไปก่อนนะครับที่มีรองรอยมีมวลสารนะนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีรอยยุบไปเหมือน การเวลา
ใช่
นะครับอันนี้จะเรียกว่าเป็นมวลสารอะไรครับ
อันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆอันนี้ไม่ใช่ผงคือเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมกับมวลสารไอ้พวกที่สมเด็จโตแกเอามาสร้างอ่ะ
พุทธคุณ อืม
ไออันนี้ผมก็ศึกษาไปไม่ไม่ไม่ได้หมดถึงขนาดนั้นนะว่าใช้มวลสารอะไรบ้างเนี่ย
ครับ อื ม อาจจะมีกล้วยมีอะไรบ้างครับมีเหลืองๆเงี้ย
ก็อาจจะเออใช่เป็นส่วนมากจะเป็นพวกเกสรดอกไม้ซะส่วนมาก
ดอกไม้ เกสรดอกไม้ อืม
ไอ้ไอ้กล้วยน้ำว้าก็มีส่วนผสม
อืม
มวลสารของสมเด็จโตท่านน่ะ
สมัยสมัยก่อนมีตังอิ้วอะไรไหม
มีมี
อืม
ก็พูดถึงอะส่วนผสมอะมันขาดไม่ได้เลยไอ้น้ำมันตั้งอิ้วอะไรเนี่ย
เป็นตัวทำให้พระเป็นองค์เกาะเป็นองค์เป็นแน่นอืม
เออใช่เออ ก็พูดถึงว่าบิ๊ก สมเด็จผมก็เลยเนี่ย
โอ้
ตัดใจให้ไปองค์หนึ่ง
ขอบพระคุณครับ ผมจะขึ้นคอเลยนะ เดี๋ยวใส่เลย
ไม่ไม่ไม่รู้แต่แต่ผมบอกว่าไม่รู้พระของผมเนี่ยผม
เดี๋ยวเลี่ยมเลย
ผมนับถือของผมแต่คนอื่นไปดูแล้วจะเป็นยังไงมันแล้วแต่ความรู้สึกของคนถามว่าเราเกิดทันยุคท่านไหมเราก็เกิดไม่ทัน
อืม <laughs>
<laughs> ใช่ไหมและถามว่าองค์ที่แท้จริงอ่ะอยู่ตรงไหนเราเคยเห็นไหมพูดถึงคนที่เขาเล่นกันมาทุกวันนี้อ่ะ
อ่าใช่ เขาก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เขาก็ไม่เห็นเหมือนกันถามว่า
อืม
มันเอาจินตนาการจากคำบอกเล่าก่อนๆเอาเข้ามาศึกษากันเท่านั้นเองอ่ะ
อ่า อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ปะล่ะ ถ้าถ้าพูดตามหลักการจริงๆอ่ะถามว่าคนยุคนี้อายุแค่เท่าไหร่ทันท่านไหมสองร้อยปีที่แล้วอ่ะ
อืม <laughs>
ไม่มีใครไปเห็นหรอกที่ก็ได้แต่คำบอกเล่าว่าเออผสมไอ้นู่นผสมไอ้นี่ออกมาแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ศึกษากันมา
อ่า อืม อืม